Hello YouTube สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับไอซ์ก็ช่อง First Class Living เช่นเคยนะคะ และอย่างที่ไอซ์บอกทุกคนไปเมื่อตอนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ของคลิปที่แล้วที่พาไปเยี่ยมชมบ้านสไตล์ Retro Nordic ค่ะ วันนี้เราก็มาดูบ้านสไตล์ Modern Nordic นะคะ จาก Developer เดียวกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่โครงการที่อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะคะ ที่เป็นที่แบบเหมือนมีสถานที่ท่องเที่ยวที่กินที่แบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรม outdoor เยอะมากๆ และบ้านหลังนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 4.9 ล้านบาทเท่านั้นเองเป็นบ้านแบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำสร้างขึ้นบนที่ดินขนาด 76 ตารางวาถึง 80 ตารางวาค่ะ และถ้าเกิดว่าเป็นบ้าน fully furnished แบบมีสระว่ายน้ำเนี่ยนะทุกคนในทำเลเดียวกัน เขาก็เริ่มเพียงแค่ 5.39 ล้านบาทเท่านั้นเองละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวบ้านและก็เข้าไปดูข้างในบ้านกันเลยนะคะ
ตัวโครงการค่ะก็จะเป็นโครงการขนาดเล็กมีอยู่ประมาณ 14 หลังเท่านั้น แล้วก็การออกแบบภายนอกเนี่ยนะคะ ทุกคนก็ดูเอานะคะ มันน่ารักมากๆเลยแหละ มันเป็นสไตล์โมเดิร์นนอร์ดิกนะคะ เรียกได้ว่ากำลังอินเทรนด์อยู่นะตอนนี้เลยนะ ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งบ้านที่มีสระว่ายน้ำแล้วก็บ้านที่ไม่มีสระว่ายน้ำค่ะ หลังไหนที่มีสระว่ายน้ำเนี่ยก็ราคาจะเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ถ้าเกิดหลังไหนไม่เอาสระว่ายน้ำแบบบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะจัดสวนปูหญ้าให้ปลูกต้นไม้ให้สวยๆแบบนี้แถมเซ็ตเก้าอี้ outdoor มาให้ด้วยจอดรถได้ 2 คันค่ะ บริเวณนี้นะคะที่เราเห็นกันก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำมาบประชันค่ะ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพัทยาของเรา ซึ่งโซนนี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยลานออกกำลังกายลานกิจกรรม แล้วก็สนามกอล์ฟกีฬาต่างๆ กิจกรรมที่ทำกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เต็มไปหมดเลยนะสำหรับโซนนี้ค่ะ ตัวโครงการเองก็ไม่ไกลจากถนนเส้นหลัก ซึ่งเป็นถนนพรประภานิมิตรนะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างบ้านพร้อมกับสระว่ายน้ำค่ะ มาถึงภายในบริเวณตัวบ้านค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอาคารจอดรถใต้หลังคาเลยนะคะ ก็คือจอดรถได้2คันค่ะ ปูกระเบื้องสีขาวไว้ให้เลย แล้วก็จะมีสวน มีแผ่นทางเดินจากประตูเล็กหน้าบ้านไปจนถึงข้างในตัวบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้มีเซต outdoor แบบนี้ให้ ซึ่งต้นไม้ที่เขามาปลูกนะคะ นั่นคือก็จะน่าจะเป็นแก้วมุกดานะคะ ก็จะมีดอกกลิ่นหอมๆคล้ายกลิ่นวานิลาด้วยล่ะค่ะ จากบริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็มองเห็นวิวความสวยงามของตัวบ้านเราค่ะ ซึ่งเป็นสไตล์โมเดิร์นนอร์ดิกที่กำลังอินเทรนด์อยู่นะตอนนี้ ส่วนหน้าบ้านเนี่ยเรียกได้ว่ามีขนาดใหญ่ไม่เบาเลยนะคะทุกคน หญ้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ปูมาให้ก็รออีกสักนิดนึงก็น่าจะร่มรื่นมากๆเลยล่ะค่ะ บริเวณด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เขาก็จะติดไฟหน้าบ้านมาให้ค่ะทุกคน แล้วก็ตรงเส้นข้างบนตรงนี้มันก็เป็นลายน่ารักน่ารักนะคะ ที่ทำให้ตัวบ้านเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็ตรงข้างๆฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่เป็นห้อง master นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นสระว่ายน้ำค่ะ คือไอ้ตัดภาพมาให้ดูด้วยเผื่อใครนึกไม่ออกว่าถ้าบ้านที่มีสระว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะคะ
สำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถยกหูหาพวกเราทีมงาน First Class Living ได้เลยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะปรึกษาบริการสินเชื่อนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาทีมงาน First Class Living ได้เช่นเดียวกัน พวกเรายินดีที่จะให้คำปรึกษาฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ แถมยังจะพาไปวนรอบๆบริเวณอ่างเก็บน้ำมาบประชันด้วยนะคะ
เข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นก่อนเลย มีโซฟา มีชั้นวางทีวี คือเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เขาแถมให้หมดเลยนะคะ เขาปูกระเบื้องสีแบบนวลๆไว้ให้ค่ะ พอมาถึงเนี่ยตัวห้องบริเวณห้องโถงเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงยาวเลย เป็นห้องนั่งเล่นบริเวณรับประทานอาหาร แล้วก็เข้ามาถึงบริเวณครัวค่ะ จากบริเวณครัวเนี่ยเราก็จะเชื่อมออกมาเห็นห้องนอนที่เป็นประตูนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอน 1 2 ค่ะแล้วก็ด้านหน้าพวกผ้าม่านอะไรแบบนี้เขาติดม่าน2ชั้นมาไว้ให้หมดเลยนะคะ โซฟาหนังตัวนี้โต๊ะกลางพรมแบบนี้ก็ให้มาด้วยเหมือนกันค่ะ บริเวณที่ชั้นวางทีวี ชั้นวางของ โต๊ะทำงานเล็กๆตรงนี้เขาก็ให้มาหมดเลยด้วยนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นข้างบนฝ้าไหม เขา drop ฝ้าไว้ให้ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเขายังมีการตกแต่ง เลือกใช้สีที่มาทำเพดานเนี่ยก็คือใช้คนละสีกันแบบ แล้วก็จะมีคลิปทองๆนิดนึงตัดกับสีเทา ให้ chandelier มาไว้ด้วยสวยนะคะ ข้างบนแล้วก็ทำให้บ้านเนี่ยโปร่งมากๆเลยละค่ะ ตัวเซตรับประทานอาหารเซตนี้เขาก็ให้มาด้วยเหมือนกัน บริเวณในครัวเนี่ยกว้างมากๆทุกคน เข้ามาดูเนี่ยนะคะ ก็คือจะมี island ไว้ให้เลย จะเป็นหินแกรนิตออกสีน้ำตาลนิดนึง ส่วนวัสดุปิดผิวที่เขาเลือกใช้ก็จะเป็นออกสีไม้อ่อนๆค่ะ ต้องขออภัยในความที่มีข้าวของเต็มไปหมดด้วยนะคะ พอดีว่าบ้านกำลังก่อสร้าง เขาก็เลยใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นฐานทัพชั่วคราวค่ะ บริเวณในครัวตรงนี้เนี่ยเขาก็ให้วัสดุอุปกรณ์ทำอาหารอะไรแบบนี้หมดเลยนะคะ ใช้ของ Hafele ด้วยนะ พวกเตาทำอาหารก็จะเป็นเตาแก๊สเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแก๊ส2หัว มีหน้าต่างเล็กๆบริเวณหน้าซิงค์จะเป็นซิงค์ขนาดใหญ่เลยค่ะ ซิงค์แบบไหนว่าดีนะ เพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงๆอ่ะคือมันเท่าไหร่ก็ไม่พอใช่ไหมคะ แล้วก็ตู้เย็นแบบนี้เขาก็แถมมาให้ด้วย ดูเงาวับเลยล่ะค่ะ เข้ามาดูภายในห้องนอนห้องแรกกันค่ะทุกคน คือเขาให้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างแบบนี้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นบ้านแบบ fully furnished ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมยกกระเป๋าเข้ามาอยู่เลยค่ะ แอร์ก็ติดไว้ให้แล้ว ฝ้าก็ทำเป็นฝ้าหลุมไว้ให้ เพดานสูงอยู่สบายค่ะ แล้วพวกตู้เสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆเขาก็ให้มาหมดเลย มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ ก็คือห้องน้ำตรงนี้ก็จะมี shower ทำเป็นกระจกกั้นไว้ให้เลยด้วยค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณห้อง Master Bedroom ค่ะที่อยู่ทางด้านหน้าตัวบ้านนะคะ ตรงนี้เขาก็ให้เฟอร์นิเจอร์หมดเลยเหมือนกันทุกสิ่งอย่างในห้องเลยนะ เตียงก็จะเป็นเตียง 6 ฟุตนะคะ ข้างบนฝ้าก็จะทำเป็นฝ้าหลุมไว้ให้ติดแอร์ติดอะไรไว้ให้ ภายในห้องนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีออกแบบสีหินอ่อนลายดำๆนิดนึงนะคะ ก็ทำให้ตัดกับตัวพื้นที่เขาใช้เป็นกระเบื้องไม้ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะทุกคน ภายในบริเวณห้องนอน master เนี่ยก็คือมีขนาดกว้างขวางมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไอชอบตรงที่เขาทำหน้าต่างบานสูงไว้ตรงบริเวณหัวเตียงนะคะ ทำให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้สวยงามเลยแหละ แล้วก็เข้ามาในห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้สุขภัณฑ์แล้วก็ พวกกระเบื้องนะคะที่ปูผนังเนี่ยก็จะเลือกใช้เป็นสีขาวดูสะอาดสะอ้านทำให้ห้องน้ำสว่างค่ะ
หากท่านใดอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านสวยๆหลังนี้ด้วยตัวท่านเองแล้วก็อย่าลืมรีบยกหูโทรหาทีมงาน First Class Living ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าบ้านสวยๆแบบนี้เนี่ยที่นี่เขาขายไวมากๆเลย ถ้าเกิดว่าหลายท่านสังเกตเห็นนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการก่อสร้างในครัวเมื่อสักครู่เนี่ยก็ยัง ทำความสะอาดแล้วก็จัดเก็บงานยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าก็ขายไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยมีเพียงแค่ 15 หลัง และตอนนี้เนี่ยก็เหลือ 2 หลังสุดท้ายเท่านั้นเอง แล้วก็ยังจะมีโครงการที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันยังอยู่ในโซนอ่างเก็บน้ำมาบประชันเนี่ยนะคะกำลังจะขึ้นอีก 12 หลังค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบบ้านสไตล์นี้ ราคาโดนใจ การตกแต่งสวยงามครบครันขนาดนี้พร้อมเข้าอยู่พร้อมสระว่ายน้ำใน location ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมติดต่อทีมงาน First Class Living ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมบ้านสวยๆกันค่ะ